สวัสดีค่ะ ชื่ออาร์มนะคะ ตอนนี้ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
คุณอาม
ค่ะ
เรื่องที่เล่ามาเป็นเรื่องจริงว่าไปเจอกันที่เรือยอชต์ยังไงเล่าสิ
ก็วันนั้นเป็นงานเลี้ยงของแบบเหมือนเพื่อนจัดงานเนี้ยค่ะ แล้วก็พี่โก้ก็ไปร่วมงานของทางเพื่อนด้วยอาร์มก็ไป แล้วก็ตอนขากลับอะค่ะระหว่างทางเรานั่งอยู่คนเดียว แล้วพี่เขาก็เข้ามาคุย แต่ตอนนั้นก็ยังไม่อะไรค่ะก็ เหมือนถามเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องการแบบเหมือน contact เรื่องงานก็เลยขอ LINE กันไว้เงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปกี่ปีฮะ
2 ปี
ปี63ก่อนโควิดนิดนึงก่อนโควิดนิดนึง
ประมาณมกรา 63
ไปงานบนเรือยอชต์ของน้องกระจังกระจังเป็นเพื่อนของอาร์ม แล้วกระจังเป็นน้องผมก็เลยไปก็มีโอกาสได้เจอกัน
คนเยอะไหมในเรือ
ประมาณ 20-30 คนประมาณเนี้ย
20-30 คนครับ
เป็นงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นงานปาร์ตี้ของน้องกระจังเขาที่เขาทำธุรกิจเหมือนกันที่แบบเชิญลูกค้าของเขาไปอะไรเงี้ยครับก็ไปเจอกันแล้วเยอะ
อ๋อ แล้วตอนที่เข้าไปคุยเขาอันนั้นคือปิ๊งไหมหรือว่าไม่มีอะไรแค่ไปคุยผ่านๆ
ตอนแรกคุยเรื่องงานแต่พอเริ่มได้คุยแล้วจริงๆรู้สึกว่าเขาเด็กเขาอายุน้อยตอนนั้นเขายังไม่30เลยครับแต่เขาเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็มาจากจุดที่ลำบากไม่มีอะไรเลยครับเขาเป็นคนเก่งแล้วพอได้แลกเปลี่ยน ได้คุยกันแล้วแล้วรู้สึกว่า ต่างคนต่างมีใน อีกส่วนหนึ่งที่คนไม่มีแล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ก็นั่นแหละก็คบกัน
เหมือนตอนนั้นเราก็แบบอยากหาคนที่แบบ
ทำธุรกิจคล้ายๆกัน
ใช่คล้ายๆกัน
บางอย่างเรามีในเรื่องของ connection ต่างๆการทำงานต่างๆหรืออะไรแบบนี้อันนี้ก็มีในส่วนของเขาทางหนึ่งแล้วพอมา match กันแล้วเราเชื่อว่ามันจะไปได้ดีแล้วก็คุยกัน อยากมีลูกเหมือนกันหลายคนอาจจะไม่เข้าใจหลายคนจะคิดว่าพูดตรงๆหลายคนมองอาจจะมองว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่าอะไร
เร็วไปไหมอะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานแต่ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการที่เราสองคนคุยกันแล้วจริงๆแล้วก็ เหมือนตอนตั้งใจทำเดือนแรกไม่มาผมยังเสียใจอยู่เลย พอเดือนที่สองก็สุดท้ายก็มา ก็เลยเลี้ยงลูกมาก็มีความสุขมากกับการได้เลี้ยงั้ลูก
ง นเขาเรียกว่าใช้เวลานานไหมที่คุยกันแล้วตัดสินใจตกลงว่าเราจะมีลูกด้วยกัน
ไม่นานเลย ครับไม่นานเลยน่าจะ2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปัจจุบันตอนนี้น้องอายุกี่ขวบแล้วคะ
1 ขวบกับ4 เดือนครับ
มาไหมฮะ
มาไหม
น้องมีการมาครับมา
มาไหม
โอ้โหสวัสดีครับก่อน
ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
ลูกขวบหนึ่งสวัสดีได้แล้วอะ
สวัสดีครับชื่อน้องมีกันครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมีการน่ารักอยากมีอีกไหม
ยังมีอีกแต่ว่าให้มีการโตอีกหน่อยในมุมมองนะเราก็เลี้ยงลูกตามวิธีของเราเองอะไรเงี้ยอยากให้เขาโตกว่านี้หน่อยให้เขารู้ว่าอันนี้คือน้องดูแลน้องได้หรืออะไรแบบนี้กลัวตอนนี้ถ้ามีเลยปุ๊บมาแย่งของเล่นกันอะไรเงี้ย
อ๋อเขาเป็นยังไงฮะดูเป็นเด็กอารมณ์ดี
ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดครับเพราะว่า โดยส่วนตัวผมจะเลี้ยงเป็นหลักแล้วก็เรื่องอื่นเราจะทิ้งไว้ที่อื่นหมดเลยเวลาอยู่กับลูกเราจะ มีแต่รอยยิ้มมีแต่การเล่นกับเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแม่เขาดุลูกผมก็ยังดุแม่เขาเลยเพราะว่า เขายังไม่รู้เรื่องผมเชื่อว่าวัยนี้เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเอาไว้เขาโตกว่านี้แล้วเราค่อยให้ข้อมูลที่ถูกต้องค่อยสอนเขาตามวิธีของเราดีกว่าอะไร แต่ละคนแต่ละบ้านอาจจะมีวิธีการเลี้ยงไม่เหมือนกันใช่ใช่
อ๋อ ไม่เหมือนกัน พี่โก้ตอนนี้คือเลี้ยงลูกเป็นหลักแล้วเราทำอาชีพอะไร
จริงๆก็ทำตอนนี้ก็ทำธุรกิจด้วยกันคือทำธุรกิจอาหารเสริมนะครับก็ฝากไว้ด้วย
วันนี้เป็นครอบครัวที่แบบดูน่ารักมากๆเลยมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างมีอะไรอยากจะบอกกับพี่โก้บ้างคะ
สวัสดีค่ะ อยากให้เขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตให้ สนุกไปพร้อมๆกัน มีความสุขทุกๆวัน
ขอบคุณครับขอบคุณที่ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่นะครับแล้วก็ทำให้ ชีวิตพี่มีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปเพื่อใครแล้วก็ ขอโทษด้วย ที่ การใส่ใจอาจจะน้อยลงตั้งแต่มีกันเพราะว่าเราก็รู้ว่าเราไปโฟกัสที่ลูก มากๆอะไรครับแต่ก็ ยังรักเสมอรักเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.